วงการบันเทิงสุดเศร้า อดีตพระเอกดัง อุเทนบุญยงค์เสียชีวิตแล้วในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้เผยแพร่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่ออุเทนบุญยงค์ พระเอกชื่อดังได้เสียชีวิตแล้วเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที โดยมีเหล่าแฟนคลับเข้าไปร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ค่ะ อุเทนบุญยงค์เกิดที่จังหวัดชลบุรี หลังจากเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็ได้เป็นเซลล์ขายรถ เปิดร้านขายอาหาร ก่อนที่ชนินนฤปกรณ์ อดีตดาราภาพยนตร์จะมาพบ จึงพาไปฝากกับผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ก่อนจะได้เป็นนายแบบเดินแฟชั่นโชว์ให้ร้านตัดเสื้อเจ้าคุณ กระทั่งเปียกโปสเตอร์มาเห็นและชวนไปเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องนักเลงบ่อพลอย ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นภาพยนตร์เรื่องเขาสมิง ซึ่งแสดงคู่กับภาวนาชนะจิต เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนที่จะมีผลงานภาพยนตร์ดังอีกหลายเรื่องตามมาค่ะ ทั้งนี้ก็ยังเคยไปเล่นหนังที่ต่างประเทศที่อิตาลีประกบกับพระเอกดังอีกด้วย ไม่นานมานี้บินเคยได้เข้าช่วยเหลืออุเทนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ซึ่งเดินไม่ค่อยไหวและป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ dramanews ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ